สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะโดยหลักๆอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของความรักถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมันแค่มีช่วงเวลาบางช่วงที่ต้องระวังกับการขัดแย้งกับคู่นะครับหรือความคิดเห็นอะไรไม่ตรงกันอยู่บ้างเท่านั้นเองนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เนี่ยชาวลัคนาตุลจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมนะไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาตุลก็คือดาวศุกร์นะครับโดยหลักๆเนี่ยในเดือนนี้ถือว่าดาวมีคุณสมบัติดีทั้งเดือนนะครับเพราะว่า อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือการมีดาวพฤหัสกับดาวเกตนะครับมาเล็งตัวคุณอยู่เนี่ยซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเดินดีนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความคิดการวิเคราะห์การเรียนรู้อะไรต่างๆมีดาวเกตมากระตุ้นเนี่ยเวลาคุณเรียนรู้อะไรมันดูมีความแตกฉานกับเรื่องนั้นได้ดีมีการวิเคราะห์มีการประเมินอะไรต่างๆได้ดีถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเรื่องของคำว่าสหัชชะนะครับซึ่งดาวเนี่ยมาได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับและในช่วงต้นเดือนเนี่ยเขาก็ยิ่งสลับบ้านอยู่กับดาวอังคารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเหมาะกับการที่คุณจะได้เดินทางนะครับการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ดีมีศักยภาพกับการเป็นที่ชื่นชมกับสังคมเพื่อนฝูงอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเดือนนี้ช่วงต้นเดือนเนี่ย1ถึง13เนี่ยนะครับการที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในคำว่าสหัชชะมันก็เหมือนกับคุณเองก็จะต้องมีเรื่องของการต้องเดินทางอยู่แล้วการต้องเข้าสังคมต้องเจรจาต้องไปทำอะไรร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับดาวเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมันเป็นจังหวะที่คุณมีศักยภาพกับการเจรจาการขายการติดต่อการสื่ออะไรต่างๆได้ดีแถมดาวศุกร์เวลาไปอยู่จุดนี้ก็ได้ปทุมเกณฑ์อีกนะครับมันเหมือนกับคุณ popular คุณเป็นที่นิยมในสังคมได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องสนับสนุนอะไรได้ดีถือว่าเป็นเดือนที่ต้นเดือนนะครับครึ่งเดือนแรกที่ดู popular ดีสำหรับคุณนะครับคราวนี้พอวันที่3ดาวอังคารย้ายนะครับแต่ถือว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับตัวคุณนะคุณยังดู popular อยู่นะครับอาจจะมีจุดที่ต้องระวังอยู่บ้างก็คือพอดาวอังคารไปอยู่จุดนี้นะครับดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่หุ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินบังเอิญพอดาวอังคารไปเจอกับดาวอาทิตย์ที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันแล้วไปเจอกันในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณต้องระวังการขัดแย้งกับคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาก็ได้นะคือในช่วงที่ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เจอกันเนี่ยนะครับวันที่5ถึงวันที่13เนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะแบบปรึกษากันเรื่องของครอบครัวของแต่ละคนหรือปรึกษากันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาเนี่ยเพราะมันมีโอกาสที่จะแบบคิดเห็นอะไรไม่ค่อยตรงกันกับคู่นะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่ไม่ค่อยถูกกับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกันมันมาจากคำว่าลาภะมันเหมือนกับวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์อะไรต่างๆที่มันไม่ค่อยสอดคล้องกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 13 นะครับดาวอาทิตย์ย้ายและดาวศุกร์ก็ย้ายและ 14 ดาวพุธก็ย้ายเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีก็คือไอ้เรื่องของความขัดแย้งกับคู่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยขัดกันแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งดาวศุกร์ดาวตัวคุณเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุแปลว่าคุณก็อาจจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวนะครับคราวนี้ไปเจอกับดาวอังคารที่เป็นคู่มิตรกันคราวนี้การคุยกันเรื่องของครอบครัวเรื่องของอสังหาอะไรเนี่ยมันดูมีความเข้ากันได้ดีมันไม่ส่งผลขัดกันแล้วนะครับและจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่คู่ของคุณเขาก็มีศักยภาพดีด้วยถึงแม้ว่าเวลาดาวศุกร์ไปอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมันหายเป็นมหาจักรดาวมันไม่ได้ได้ปทุมเกณฑ์แต่ดาวศุกร์เวลาไปอยู่ในภพเรือนพันธุของคนตุลเนี่ยนะครับก็ยังได้อุดมเกณฑ์คุณก็ยังมีความสมบูรณ์อะไรต่างๆในการเป็นตัวคุณยังทำอะไรได้ดีนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีแต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุอารมณ์ก็อาจจะแบบอยากอยู่กับบ้านมากขึ้นนะครับอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านตกแต่งต่อเติมอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าในพื้นดวงของคุณเนี่ยดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าพันธุเนี่ยดาวมันไปอยู่ในคำว่าปุตตะอยู่แล้วมันมีเกณฑ์กับการอยากทำอะไรเพิ่มมาใหม่ๆอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาของคุณนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะที่แบบอยู่กับบ้านตกแต่งบ้านนะครับหรือบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่แบบกระตุ้นกับการที่คุณเริ่มโฟกัสกับเรื่องของการอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มอยากเรียนอะไรใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำได้ดีแหละและเดี๋ยวพอ 26 นะครับดาวเกตก็ย้ายไปไม่ได้เล็งตัวคุณก็อาจจะไม่ได้กระตุ้นกับเรื่องของการมีเซนส์อะไรต่างๆนะครับก็แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณนะเพราะถึงแม้ดาวเกตจะไปกระตุ้นอะไรในภพเรือนที่เกี่ยวกับคำว่าอริแต่บังเอิญเขาไปเจอกับดาวราหูที่เวลาไปเจอกันมันเกิดความสมบูรณ์นะครับในพื้นดวงคุณเนี่ยการที่ราหูอยู่ในคำว่าอริเขาเรียกราหูขันธพลเวลาคุณมีปัญหาอะไรคุณต้องสู้อยู่แล้วนะครับและมันจะชนะปัญหาและในขณะที่ดาวพฤหัสที่เกี่ยวกับปัญหาเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะยิ่งส่งผลดีกับการแข่งขันการต่อสู้อะไรของคุณที่มันจะแบบเหมือนกับหมุนเวียนนะครับผ่านอะไรต่างๆไปได้ดีด้วย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ดาวการเงินของคุณมีคุณสมบัติดีทั้งเดือนนะครับช่วงก่อนวันที่5 1-4เนี่ยดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับถือว่ามีกำลังดีแถมดาวอังคารสลับบ้านกับดาวพฤหัส ก็ส่งเสริมให้เรื่องของดาวอังคารดาวการเงินของคุณก็มีคุณสมบัติที่ดีขึ้นอีกนะครับประกอบกับดาวศุกร์ดาวตัวคุณก็ไปมีกำลังดีนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวการเงินมันเหมือนกับคุณก็จะมีโอกาสกับการมีได้รับ connection อะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินด้านธุรกิจอะไรต่างๆการที่คุณจะไปเจรจาไปคุยกับเรื่องเพื่อนฝูงหรือไปหา connection อะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ดีกับเรื่องเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินได้ดีการที่จะขายการที่จะโพสต์การที่จะโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสสร้างเรื่องของรายได้ได้ดีสำหรับคุณนะครับคราวนี้เดี๋ยวพอวันที่5ดาวการเงินของคุณก็ย้ายนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดเลยเป็นจุดพีคของเขาเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันจะได้เงินอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเด่นๆขึ้นมาซึ่งไปอยู่ในคำว่าพันธุอาจจะเป็นเรื่องของช่องทางการเงินที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องอสังหามีแนวโน้มที่จะเป็นได้การเงินจากเรื่องของอสังหาหรือการเงินที่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องที่มันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาจากเรื่องนั้นนะครับเพียงแต่ว่าช่วงที่ดาวอังคารไปอยู่ตรงนี้ช่วงวันที่5ถึงวันที่13เนี่ยเขาจะต้องไปเจอกับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมันเป็นคู่ศัตรูกันนะมันก็อาจจะทำให้เรื่องของเป้าหมายอะไรต่างๆมันมีความไม่ค่อยสอดคล้องกันขัดแย้งกันกับเรื่องการเงินได้เพราะฉะนั้นการที่จะต้องไปทำอะไรกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องนะครับที่ไปเกี่ยวกับด้านของการเงินในช่วง 5-13 เนี่ยมันอาจจะต้องระวังบางทีมันมีเกณฑ์กับการคิดเห็นไม่เหมือนกันไม่อยากจะสนับสนุนหรือ อาจจะมีการขัดผลประโยชน์กันที่มันเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะต้องระวังหรือบางทีมันอาจจะมีจังหวะที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการที่ รถรามันมีเกณฑ์กับการพังก็ได้เพราะดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศก็มาอยู่ในคำว่าพันธุที่อาจจะมีจังหวะต้องใช้เงินไปกับด้านนั้นด้วยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 13 ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ย้ายและ 14 ดาวพุธย้าย เพราะฉะนั้นดาวการเงินของคุณก็เด่นแบบไม่ต้องเจอคู่ศัตรูแล้วนะครับไอ้เรื่องของการจะขัดแย้งอะไรกับญาติพี่น้องหรือการต้องใช้จ่ายกับการซ่อมแซมอะไรเงี้ยใช้เงินไปกับเรื่องอสังหาอันเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วแถมดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวคุณมาอยู่ร่วมด้วยกับดาวการเงินนะครับก็มี เป็นคู่มิตรกันมันก็เสริมในมุมที่ดีอีกดาวศุกร์อีกความหมายหนึ่งมาจากคำว่ามรณะมันมีเกณฑ์กับเรื่องของการได้เงินเก่าๆเงินที่มันค้างอยู่เงินประกันอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสกับการที่จะได้เข้ามาได้ดีด้วยเช่นกัน ส่วนพอวันที่ 26 นะครับดาวเกตย้ายดาวเกตไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริก็อาจจะไปกระตุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินมันอาจจะกระตุ้นกับการมองช่องทางกับการอยากเป็นหนี้อะไรเพิ่มนะครับข้อดีก็คือคุณเองเนี่ยดาวพฤหัสมันได้ราชาโชคเรื่องของคำว่าอริด้วยเหมือนกันนะครับมันแปลว่าถ้าอยากเป็นหนี้มันจะได้เป็นแล้วดาวเกตไปกระตุ้นเรื่องหนี้สินและก็ไปกระตุ้นดาวราหูที่เป็นคำว่าปุตตะเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์กับการอยากเป็นหนี้ใหม่อะไรที่มันอาจจะแบบกระตุ้นอารมณ์ในตอนนี้เยอะหน่อยนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวจันทร์เดือนนี้ก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาอยู่ในช่องการงานนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปพูดถึงการเดินทางของดาวจันทร์ดาวการงานของคุณนะครับก็แต่ถ้าเอาภาพองค์ประกอบรวมๆนะเดือนนี้องค์ประกอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับเพราะดาวอังคารมีกำลังดีนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็อยู่ในจุดที่ดีเลยเพราะดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสาชะที่หมายถึงเรื่องเพื่อนหรือการเจรจาเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ อยู่ในส่งผลที่ดีสำหรับคุณนะครับส่วนในเรื่องของหัวหน้าเจ้านายเนี่ยดาวพุธที่เป็นคำว่าสุภะก็อยู่ในจุดที่ดีก็จะมีแค่ช่วง 5-15 เนี่ยบางทีอาจจะมีเรื่องของคำพูดคำจาที่โดนตำหนิอะไรจากเจ้านายบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรถือว่าโดยองค์ประกอบนะครับหรือแม้แต่ โดยองค์ประกอบทั่วไปเนี่ยถือว่าดีก็จะมีแค่เรื่องของลูกน้องแหละนะครับที่ดาวมันไปอยู่ในคำว่าอริมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ปัญหาจากเรื่องของลูกน้องที่มันเกิดขึ้นได้ซึ่งสำหรับชาวลัคนาตุลเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นระยะยาวอยู่แล้วเรื่องนี้คุณต้องคอยจัดการปัญหากับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับคราวนี้ถ้ามาดูจังหวะที่มันดีๆกับเรื่องของการงานก็คือในช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยดาวจันทร์ทับตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยเขาเรียกเป็นราศีทวารโดยจังหวะนี้มันเป็นเขาเรียกจันทร์คุรุสุริยานะจันทร์อาทิตย์พฤหัสอยู่ในเกณฑ์ทวารนะครับมันดูมีความแข็งดีและดาวการงานมาทับตัวมันก็เป็นจังหวะที่มันมีโอกาสกับการได้งานอะไรที่มันดูมีความมั่นคงได้ดีในจังหวะนี้นะครับดาวเล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยเล็งกับดาวเกตด้วยมันก็มี skill กับการเจรจาได้ดีในขณะที่ตัวคุณก็มีศักยภาพกับการเจรจาได้ดีอยู่แล้วอีกช่วงหนึ่ง6-7นะครับก็เป็นจังหวะที่ชัดก็ดาวการงานก็ไปอยู่ในเรื่องของการเจรจาการติดต่อในขณะที่ตัวคุณเองก็ไปอยู่ในจุดนั้นด้วยและได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังดีส่งผลดีนะครับการจะขายจะสื่อจะโพสต์จะติดต่อจะเจรจาอะไรเนี่ยถือว่าทำได้ดี แล้วก็ช่วงวันที่ 14 ตั้งแต่ 15:53 น.จนถึงวันที่ 16 นะครับดาวการงานก็ไป เล็งตัวคุณอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรอุจจาวิราชนะครับซึ่งดาวเนี่ยเวลาดาวการงานมาเล็งมันก็มีโอกาสที่ดีที่เรื่องของการงานจะได้เข้ามานะครับแถมในจังหวะนั้นเนี่ยดาวเรื่องของการที่มีโอกาสกับการจะได้ไปร่วมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไปได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับเรื่องของโอกาสที่คุณจะได้ไปร่วมงานใหญ่ๆได้ไปร่วมในส่วนของโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือบางทีคู่มีส่วนกับการช่วยนำพานะครับเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของงานเข้ามาได้ดีในจังหวะนี้ และวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 นะครับดาวจันทร์ดาวการงานของคุณไปได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขมีกำลังเด่นนะครับไปอยู่ในคำว่าสุภะแสดงว่างานมันมีโอกาสกับการได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนนะครับในจังหวะที่ตอนนั้นเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าการสนับสนุนเนี่ยก็ไปเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นคู่สมพลกันมันอาจจะส่งผลให้มันมีโอกาสกับการได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานที่มันดูมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับหรือบางทีถ้าเกิดใครที่แบบจะขออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานที่จะเกี่ยวกับการไปเรียนรู้งานไปศึกษางานเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ได้รับการตอบรับได้รับการสนับสนุนได้ดี และ 21 ถึง 23 นะครับดาวการงานมาอยู่ในบ้านตัวเองก็เป็นจังหวะที่มันมีความมั่นคงกับเรื่องของการงานมีความต่อเนื่องได้ดีงานที่เข้ามาช่วงนี้จะเป็นงานถาวรงานระยะยาวได้ดีส่วนช่วงที่ต้องระวังนะครับก็คือวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 นะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณไปอยู่ในจุดนี้นะครับอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองบางทีมันต้องเป็นงานที่ไปทำแทนคนอื่นไปช่วยคนอื่นอะไรแบบนั้นนะครับแต่ในจังหวะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสกับการที่เหมือนไปช่วยเขาแล้วเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยจะเชื่อไม่ค่อยจะแบบเหมือนแบบเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับก็ เหมือนกับถ้าจำเป็นต้องทำด้วยหน้าที่ก็อาจจะต้องทำไปแต่ว่าอย่าคาดหวังว่าจะได้รับอะไรในจังหวะนี้ และอีกช่วงหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ 12 ตอนบ่ายๆจนถึงวันที่ 14 ตอนบ่ายๆเหมือนกันนะครับดาวจันทร์การงานไปตกคำว่าอริก็อาจจะเป็นจังหวะที่งานที่ได้ช่วงนี้มันต้องเจอการแข่งขันหน่อยหรือยากหน่อยแต่ถือว่าไม่ได้ดูว่ามันยากเกินที่จะทำไม่ได้นะเพราะว่าดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่าอริเนี่ยดาวมันมีกำลังดีอยู่และสัมพันธ์ดีกับตัวคุณอยู่ก็ถือว่าแค่มันอาจจะดูยากหน่อยต้องเจออุปสรรคหน่อยเท่านั้นเอง มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับจริงๆในเดือนนี้เนี่ยดาวอังคารมีศักยภาพดีทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของคู่ของคุณสำหรับคนมีคู่นะก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเนี่ยมีศักยภาพดีทำอะไรได้โดดเด่นดีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความต้องระวังอยู่บ้างนะครับในบางช่วงเวลานะครับก็คือช่วงวันที่5จนถึงวันที่13เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่วันที่5เนี่ยดาวความรักเนี่ยนะครับย้ายไปอยู่ในจุดนี้และต้องเจอกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันอาจจะทำให้มีความคิดเห็นอะไรไม่ค่อยสอดคล้องกันก็ได้และมันเป็นช่วงที่ดาวเขามีกำลังดีเขาก็มีความเชื่อมั่นมีความเป็นตัวเองของเขามีความโดดเด่นของเขาเขาอาจจะแบบคิดเห็นอะไรไม่เหมือนคุณนะครับและจุดที่ต้องระวังบางทีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องถ้ามาสัมพันธ์กับเรื่องของความรักช่วงนี้อาจจะเป็นจุดที่มันมีเหตุของการขัดแย้งกันได้ง่ายหรือช่วงนี้ถ้าจะคุยกันเรื่องการเรียนถ้าจะคุยกันเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะแบบคิดเห็นไม่เหมือนกันชอบอะไรไม่เหมือนกันอีกคนอยากได้อีกคนยังไม่อยากได้อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแค่จังหวะนั้นแหละนะครับเพราะว่าโดยองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยนะครับดาวพฤหัสที่มาอยู่ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมันมีโอกาสกับการได้ร่วมเดินทางร่วมออกงานร่วมเจรจาร่วมขายอะไรกันนะครับมันส่งเสริมกันได้ดีอยู่แล้วนะครับดาวเกตที่มากระตุ้นอยู่จนถึงวันที่ 25 เนี่ยมันก็กระตุ้นการแสดงออกกระตุ้นเรื่องของอารมณ์ที่มีต่อกันได้เด่นชัดนะครับในมุมที่ดีด้วยนะครับแค่ไอ้เรื่องที่ต้องระวังจังหวะนั้นก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ 13 ไปแล้วเนี่ยนะครับดาวต่างๆย้ายดาวศุกร์ย้ายดาวอาทิตย์ย้ายดาวพุธย้าย 14 มันก็ทำให้ดาวความรักของคุณนะครับหรือดาวคู่ของคุณเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวตัวคุณที่อยู่ในมุมที่ดีนะครับมันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรต้องระวังก็แค่ระวังเรื่องที่ไปเกี่ยวกับครอบครัวหรือช่วงที่จะปรึกษากันเรื่องอสังหาในช่วง 5-15 มันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่เหมาะมากนักและพอ 26 ดาวเกตย้ายนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะครับแค่อาจจะแบบไม่ได้กระตุ้นกับเรื่องของกระตุ้นความรู้สึกกระตุ้นการแสดงออกอะไรมากนักแล้วนะครับคราวนี้สำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้จากการที่ดาวความรักนะครับดีทั้งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ดีแหละนะครับก็คือในช่วงก่อนวันที่5 1-4 เนี่ยดาวเขาอยู่ร่วมกับตัวคุณนะครับแล้วดีนะครับส่งผลดีเลยนะครับมีคุณสมบัติที่ดีคุณมีโอกาสกับการที่จะแบบคุณเองก็ popular ด้วยดาวตัวเองได้ปฐมเกณฑ์นั่นหมายความว่าเวลาคุณไปออกงานไปเดินทางไปติดต่อไปเข้าสังคมอะไรเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะแบบมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเยอะนะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่ดีด้วยนะครับพอวันที่ 5ที่ดาวอังคารย้ายไปเนี่ยนะครับดาวเนี่ยยังได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับซึ่งมีกำลังเด่นเพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอคนที่มีศักยภาพดีคนที่มีความมั่นคงดีคนมีการศึกษาสูงคนมีอสังหาเด่นๆอะไรแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ช่วง 5-15 ที่ดาวอังคารเจอกับดาวอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาในช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันมีความคิดหรือเป้าหมายอะไรที่มันไม่ค่อยสอดคล้องกันหรือในช่วงนั้นนะครับอาจจะไม่เหมาะที่เกิดแบบถ้ามีการพบเจอกันแล้วการจะไปพบเจอญาติของแต่ละฝ่ายอะไรแบบนี้ช่วงนี้อาจจะเว้นไปก่อนนะครับแต่เดี๋ยวพอ 13 ไปแล้วที่ดาวอาทิตย์ก็ย้ายพ้นไปดาวศุกร์ย้ายขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ดีกับเรื่องของความรักเลยคุณมีเกณฑ์กับการที่จะได้เจอคนที่โดดเด่นและดูเข้ากันกับคุณได้ดีด้วยถือว่าเป็นเดือนที่ดีกับคนลัคนาตุลครับ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวอาทิตย์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่1ถึงวันที่13เนี่ยดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุแน่นอนมันแปลว่าถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนการเรียนรู้อะไรของคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ดีนะครับอาจจะกระตุ้นกับการอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มด้วยเพราะในพื้นดวงคุณเนี่ยดาวพันธุไปอยู่ในคำว่าปุตตะอยู่แล้วนะครับนอกจากสำเร็จได้ดีมันก็จะกระตุ้นกับการจะเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มด้วยนะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าพันธุที่แปลว่าอสังหาแปลว่าญาติพี่น้องมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะมี โอกาสกับการได้อะไรที่เกี่ยวกับอสังหาใหม่ๆนะครับเพราะเรื่องอสังหาไปอยู่ในคำว่าปุตตะนะครับอสังหาใหม่ที่มันมีโอกาสที่จะเกิดกับคุณได้อยู่แล้วจากดาวใหญ่ๆนะครับ หรือบางทีคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรที่แบบญาติพี่น้องให้การสนับสนุนหรือให้มาก็ได้เพราะดาวก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่มาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าการสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสกับการสำเร็จสมหวังกับเรื่องการเรียนสำเร็จสมหวังกับเรื่องของอสังหานะครับหรือมีเกณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนอะไรจากญาติพี่น้องนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอช่วงวันที่ 5 ที่ดาวอังคารย้ายมาแล้วต้องมาเจอกับดาวโชคลาภในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 เนี่ยนะครับมันก็อาจจะจากเดิมที่ควรจะได้รับการสนับสนุนได้ดีควรจะสำเร็จอะไรต่างๆกับเรื่องการเรียนได้ดีพอดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาช่วงนี้พอไปเกี่ยวกับด้านของญาติพี่น้องถ้ามันมีเรื่องของการเงินขึ้นมามันอาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันต้องระวังการมีปัญหากันแล้วนะครับหรือในช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับด้านการเรียนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะครับความรักกับการเรียนมันดูมีผลต่อการมีอิทธิพลต่อการขัดกับเรื่องของการเรียนนะครับหรือแม้แต่ถ้าเกิดจะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องด้านอสังหาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะคู่เองอาจจะมีส่วนกับการขัดนะครับไม่เห็นตรงกันหรือขัดลาภก็ได้ในจังหวะนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 13 ไปแล้วนะครับดาวอาทิตย์ย้ายดาวศุกร์ย้ายดาวพุธย้าย14นะครับเพราะฉะนั้นดาวโชคลาภข้อดีคือมันไม่ต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสกับการสำเร็จอะไรได้นะครับเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่จุดนี้เนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันมีความอ่อนหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภเป็นประบางทีการที่คุณไปทำอะไรให้คนอื่นเขาสำเร็จเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ได้ลาภผลกับด้านนั้นมามันเหมือนกับดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าปุตตะคุณอาจจะมีส่วนกับการไปช่วยกับการเหมือนกับการเทรนการไปช่วยก่อร่างสร้างอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรกับใครเนี่ยนะครับพอเขาสำเร็จก็อาจจะมีผลต่อความสำเร็จที่คุณจะได้รับมาด้วยเหมือนกัน เพราะอย่างน้อยดาวอาทิตย์ไปอยู่จุดนี้ก็ไปเจอกับดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเนี่ยเขายังเป็นคู่ธาตุไฟกันมันก็ยังมีโอกาสที่เหมือนกับคุณก็ยังค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องของความสำเร็จนะครับยังมีความมุ่งมั่นอยู่แค่มันอาจจะไม่ได้แบบถ้าเป็นความสำเร็จตัวเองมันอาจจะดูไม่ค่อยต่อเนื่องมากนักแต่ถ้าเป็นการไปจัดการอะไรให้คนอื่นเวลาดาวเป็นประมันมีคำว่าอื่นมาเกี่ยวข้องมันก็ยังไปทำอะไรให้คนอื่นเขาสำเร็จได้ดีนะในจังหวะนี้ ส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับก็ในช่วง 1-13 ที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของคำว่าพันธุนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับมีโอกาสกับการมีโชคมีลาภนะครับแต่ไอ้ช่วง 5-13 เนี่ยที่ดาวอังคารย้ายมาแสดงว่าคู่เนี่ยมีส่วนกับการขัดลาภของคุณเพราะฉะนั้น จัดการเองอย่าให้คู่มาเกี่ยวหรือก็ถ้าจะเสี่ยงก็เสี่ยงกับเพศเดียวกันไม่ต้องเสี่ยงกับเพศตรงข้ามนะครับพอวันที่ 13 ไปแล้วเนี่ยดาวโชคลาภนะครับมันมีความอ่อนหน่อยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบแนวโชคลาภฟุกๆง่ายๆนะครับยกเว้นว่าแบบบางทีเวลาไปจัดการอะไรให้คนอื่นเขาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแบบเหมือนกับพลอยได้ส่วนแบ่งจากเขามาด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าส่วนตัวเองเนี่ยตั้งแต่ 13 ไปเวลาดาวโชคลาภอ่อนก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบผ่อนลงมาบ้างก็ได้และนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาตุลในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ